ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมาบัมรีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสดนะคะ น่าจะโทรมนิดนึงเพราะว่าตื่นเช้ามากพาลูกไปทำหมันนะคะ ก็เพิ่งกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงกันแดดเรียบร้อยนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เป็นรองพื้นซองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จาก Supershade นั่นเองนะคะ ซึ่ง Supershade เนี่ยเรารีวิวกันไป 2 รอบสำหรับ รองพื้นรุ่นแรกที่เขาออกมานะคะ ปัจจุบันเขามีรองพื้นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเราเคยลังเลว่าจะซื้อแบบ full size ดีไหมนะคะ แต่วันนี้เขามีแบบซองแล้วซึ่งเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยค่ะ ชิง อันนี้คือ Supershade Opal Matte Foundation นะคะ สีคือ 2N Bright นั่นเองนะคะ ที่เราซื้อเพราะอะไรปะเขาเขียนว่าสี 2N Bright เพราะว่าสีเมื่อ Supershade คราวที่แล้วเนี่ยสำหรับตัวปาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มจนเกินไปเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันออกซิไดระหว่างวันนั่นเองนะคะเขาบอกว่ารองพื้น2เมืองไม่ติดแมสผิว matte คูณ2เสกผิวไม่ง้อแป้ง ซึ่งดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้ง ฉันก็คือไม่ต้องลงแป้งเลยหรือว่าซับแป้งด้วยตัวNovo นะคะ แป้ง Novo ที่เป็น My Favorite of the Year ของปาล์มนั่นเองนะคะ มีขนาด 7 กรัมราคา 49 บาทนะคะ ซึ่งถ้าใครติดตามปาล์มในแฟนเพจรีวิวจ้า by ปาล์มเองนะคะ ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่ามันติดทนมากแล้วไม่เป็นคราบเลย happy food อ่ะเดี๋ยวเราละเลงที่หน้าให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ สีเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือจะบอกว่าพี่ที่ทำงานของปาล์มนะคะปาล์มจะใช้ไปทั่วหน้าเลยนะประมาณนี้ คือเขาใช้ใช่ปะแล้วสีอ่ะมันดูขาวกว่าหน้าเขาไปมากเลยอะไรเงี้ยคือฉะนั้นใครเป็นคน NC 20 แบบปาล์มสามารถใช้ได้ผิวโทนแบบขาวเหลืองแหละ แต่ว่าจะเป็นขาวหน่อยนะคะ ก็ใช้กับฟองน้ำอันนี้นะคะ แล้วแกดูความปกปิดมันดิ คือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันปกปิดดีมาก แล้วคือมันเรียบเนียนมากดูดิ ลงไม่ต้องเยอะเลยนะคะ คือบางคนอาจจะลงรองพื้นเยอะกว่านี้ แต่ว่าปามรู้สึกว่าหน้าประมาณหน้าปามนี่เนื่องจากว่าหน้าปามใหญ่ก็จะลงประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้ พับเกลี่ยได้ พับ cushion ฟองน้ำอะไรเกลี่ยได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพัฟชีตนะคะ ซื้อมานานมากๆเลยเป็นปี 2 ปีแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะ matte แล้วก็แห้งไว ฉันก็คือจะต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวปาล์มเป็นคนผิวแห้งก็จริงใช่ไหม แต่ว่าไม่ต้องลงแป้งเลยอะ คือแล้วมันก็อยู่ติดทนคือปาล์มอะทดลองแบบว่าใส่แว่นมันตัววงแว่นอะมันไม่ลากเอาตัวผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ออกไปนะคะแล้วก็ติดทนติดไม่ติดแมสด้วยแต่ถ้าเกิดว่าแต่มันมีวันหนึ่งที่ปาล์มไปใช้แป้งไอตัวที่เป็นแป้งจีนที่เป็น My Favorite ที่มันจะมีความเป็น shimmer หน่อยปรากฏว่าหน้าเป็นคราบฉะนั้นตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องลงแป้งเลยนะคะหรือเซตแป้งก็ได้แต่แป้งคุณนะคะจะต้องเป็นแป้งที่เบลอรูขุมขนหรือว่ามีความโปร่งแสงบางเบาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะไปจับตัวกับตัวนี้ฉะนั้นลงไปเพิ่มเติมนิดนึงโอ้ไม่นิดนะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เนี้ย7กรัมนะคะ49 บาทมันใช้มาประมาณ 3-4 หน้าแล้วก็ยังไม่หมดนะคะใช้เยอะด้วยนะใช้ประมาณเนี้ย ซึ่งรู้สึกแบบเฮ้ย คนผิวแห้งอย่างฉันยังชอบเลยแต่สีตอนแรกจะดูขาวนะคะว่าเนื่องมันเป็น2 bright แต่ว่าตัวนี้นะคะ oxidize มีการ drop ค่ะทุกคนคือ drop แบบว่าหน้าเข้มเลย <laughs> ซึ่งพี่ที่ทำงานของปาล์มก็ทักปาล์มว่าหน้าเข้มนะปาล์มอะไรเงี้ยเพราะว่าปาล์มมาแต่งหน้าตั้งแต่ 6:30 นใช่ไหมคะพอไปถึงที่คือกลับจากระยองเนี่ยไปกรุงเทพไปทำงานเนาะก็ไปถึงที่นู่นก็ประมาณบ่ายเกือบบ่ายอะไรเงี้ยบอกปาล์มดูหน้าเข้มก็คือนั่นแหละทุกคนคือ ตัวนี้นะคะ oxidize ฉะนั้นคนผิวขาวเหลืองผิวสองสีก็สามารถใช้ได้แต่ตอนแรกเธอ you จะต้องทนกับการหน้าขาวไปก่อนนะคะพอหน้าขาวเสร็จเดี๋ยวหน้าสวยเองมันก็จะปรับให้สีเข้ากับผิวหน้าของเรามากขึ้นพี่ที่ทำงานก็จะแบบเฮ้ยหน้าแกเข้มนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่ผิวสองสีอย่างเงี้ยก็น่าจะปลื้มนะทุกคนเนี่ยเห็นปะแล้วมันปกปิดโคตรดีเลยทุกคนกริบมากหน้าเนียนมาก ฝุดๆไปเลยพวก ข้างจมูกก็ระวังนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าน้องเป็นเนื้อ matte ที่ค่อนข้างจะ matte มากเรียบแบบดีคือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะขาวเนาะเนี่ยสักพักเนี่ยมันจะ oxidize แล้วมันจะเริ่มปรับให้เข้ากับสีของผิวเรามากขึ้นนะคะโอเคทุกคนเราจะแต่งหน้าไปเลยนะคะทุกคนก็เราจะใช้เป็น Miss Lava นะคะ Miss Lava ตัวนี้นะคะซึ่งซื้อมานานแล้วไม่ค่อยได้ใช้มันใช้สีนี้เนาะ มันแตกนะมันไม่ได้ใช้จนหมดนะ ก็จะปั๊มลงไปที่แก้มก่อนนะปั๊มชอบลงแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวปั๊มจะเอาแป้งNovo ที่เป็น My Favorite ของปั๊มนะคะมา ตบนะคะเพราะว่ามันจะเข้ากับ ตัวของ Super Shade ที่สุดเลยเท่าที่ใช้มานะคะเนี่ยผิวแห้งไม่ต้องลงแป้งก็ได้นะคะถ้าใครผิวแห้งกว่าปาล์มเนาะแต่ว่าปาล์มไม่ได้แห้งผากขนาดนั้นปาล์มยังแห้งแล้วยังแบบพอสามารถเซตแป้งได้นะคะแป้งเนาะก็จะเป็น Novo ตัวนี้ที่เป็น My Favorite นะคะเป็น Translucent Powder เหมือนกันนะคะก็ อันนี้มันจะออกสีอมชมพูหน่อยๆคือตัวนี้เนื่องจากว่ารองพื้น Super Shade อะค่ะมันค่อนข้างที่จะสีแบบ drop ไปค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นมันใช้เป็นแป้งที่มีความขาวและช่วยเบลอรูขุมขนได้นะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งโนโวใช้เป็นแป้งอันนี้ก็ได้นะ อีกริปอะอีกิปก็เบลอรูขุมขนดีนะคะ แต่งหน้ามันจะแต่งง่ายๆแหละมันจะใช้อีตัว มิสลาวาตัวนี้ในการแต่งหน้าแหละ เพราะว่า ขี้เกียจมากๆเลย เหนื่อยมากอะคือช่วง2 อาทิตย์นี้เหนื่อยมากเพราะเนื่องจากว่าลูกเป็นลูกป่วยเนาะ พอลูกป่วยเราก็เหนื่อยมากในการแบบดูแลรักษาเขาอะไรเงี้ยคือถึงจะเป็นลูกแมวเนาะแต่ว่าเราก็รักเขาอะคือปางกับพี่หมีเนี่ยตั้งใจว่าจะไม่มีลูกนะคะ ก็ เราก็จะเลี้ยงแมวเป็นลูกนี่แหละแล้วก็รักมาก ตีนะคือแบบตีเหมือนกันเหมือนลูกอะแบบตีเขาแบบเวลาเขาซนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะรู้พอแม่ยกมือปุ๊บเงียบ ไม่ร้อง ไม่ขู่ <laughs> เรื่องจริงใครว่าแมวไม่รู้เรื่องมันรู้เรื่องแต่มันแค่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเราใช่ปะ ขู่กันตีกันแม่ยกมือปุ๊บ ไม่ไม่ไง ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ตีคือเพราะว่าปาล์มตีหนักปาล์มปัก หยุด <laughs> มันสอนได้นะแมวอะทุกคนไม่งั้นเขาจะมีแบบพวกแบบสอนแมวยกมือหรืออะไรเขาสอนได้ แต่ว่าเราไม่ได้สอนด้วยการตีอะแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเขาซนเราก็ตีเนาะเป็นแมวอะมันก็รู้เรื่องอยู่มันไม่ได้ไม่รู้เรื่อง เอาตัว Melinda Color Code Brush Eye and Palette 05 เนาะมันจะมี shimmer ใน palette นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยตั้งแต่เขาส่งมานี้เนาะก็จะมาลงที่ ตาว้าว เนาะ ได้แต่งหน้าไปด้วยเลยนะคะทุกคน สีเดิมนี่แหละ มาลงช่วง Dolly Eye น้อยๆอ่ะปัดแก้มก็ใช้ในนี้แหละ เพราะเมื่อกี้เราก็ปัดไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ปัดอีกรอบนึง ให้มันแบบ เข้มขึ้นเนาะ ปัดแก้มเมลินดามันสีแน่นอยู่แล้วอะไฮไลท์ใช้เป็น Stella นี้นะคะ สี Silver Lake เหรอ อันนี้เบอร์อะไรไม่รู้อะสีเนี้ยปาไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่ามันเป็นหัวโดมแบบนี้มันใช้ยากในความรู้สึกปาล์มอะ มันไม่ค่อยพุ่งเลยเนาะ เราอยากได้ความแบบ พุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้นิ้วแล้วแหละ ใช้แป้งแล้วมันแบบ โอเคมาแล้วจ้าพอใช้ นิ้วนะคะ contour จมูกกับ contour หน้าจะใช้เป็น NARS Laguna ตัวนี้ที่เป็นไซส์ Travel Size ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อีก ซื้อมาตอนนั้นโอ้ยอยากได้มาก แต่พอได้มาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งงเหมือนกัน วันนี้จะแต่งหน้าแบบ มัวมัวซัวซัว เพราะว่าไม่คิด ไม่รู้จะแต่งยังไง คิดไม่ออก contour จ้ะ เบาๆก็พอไม่ต้องหนักมาก วันนี้ไม่ต้องกรีดตาหรอกเนาะ รู้สึกว่า ขี้เกียจ <laughs> หรือยังไง คือพอยังไม่มีวิกไม่มีอะไรยังไม่ทำหน้ามันดูแปลกๆเนาะยังไม่ได้แบบมีคิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคิ้วไม่เจอสิ่งที่อยากได้ไปเจอสิ่งที่มันมีก็ใช้ก็คือ Gino McKay The Professional Makeup Eyebrow Pencil ที่เป็นดินสอนะคะ ดินสอแบบดินสอเลยนะคะ ซึ่งจำไม่ได้จำความรู้สึกที่เขียนไม่ได้อะทำไงดี อ่านว่าเฮ้ยสีเข้มดีนะ Gino McCray นี่มีช่วงหนึ่งชอบดินสอเขียนคิ้วของเขามากก็คือที่เป็นแบบหัวตัด auto นะซื้อบ่อยมาก เฮ้ย โอเค คิ้วโก่งดังคันศรเลย เธอ liner หน่อยไหมฉันรู้สึกว่ามันว่างๆไป liner ใช้เป็นสีวานาคัลเลอร์ Cool Black Magic เก่ามากยังใช้ได้อยู่ไหมหยิบเจอก็เลย เอาใช้ได้อยู่อุ้ยดำจัง คือไม่ได้ใช้หน้านะมันดำจังวะ เฮ้ยเธอสีมันดำมากเลย <laughs> ตกใจเพราะไม่ได้ใช้หน้าไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางก็จะอยู่ที่นี่เนาะไม่ได้แบบว่าอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าอามก็จะไปไปมามากลับกลับกรุงเทพเพราะว่ารอบนี้อะวันนี้เดือนมกราปามกลับบ้านมา2 รอบแล้ว ถ้าแบบอาทิตย์ไหนหยุดแบบ3-4 วันอย่างเงี้ย เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะปามจะเข้างานนะคะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยปามจะหยุดไม่ได้เลย ก็เลยจะหยุดเป็นวันธรรมดา ซึ่งบางทีก็ขอโอดเอยขอพักร้อนหรือว่าขอวันหยุดอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวกลับบ้านมาหาลูกปามอะเคยแบบคุยกับทุกคนนะเอ้ยไม่มีแฟนไม่มีแฟนก็ได้หรอกอะแบบปรากฏว่ามีแฟนเสร็จแล้วไงแต่งงานมีผัวฉันจะแต่งงานกับพี่วีครบ1 ปีแล้วอะเธอแล้วบ้านหลังเนี้ย จะครบ3 ปีในปีนี้นะคะ ปลายปีนี้ก็คือแบบ เป็นช่วงที่เราคบกับพี่หมีแบบแป๊บเดียวแล้วก็แต่งงานกันนะ คนที่ใช่มันก็คือใช่อะเนาะทุกคน เราเคยคบกับแฟนนานสุด5 ปีสุดท้ายก็เลิกกันนะไม่ได้แบบ ไม่ได้อันเนี้ย เคยคบกับแฟนสั้นสุด1 เดือนเว้ย อีห่าเป็นคนสารเลวคนหนึ่งซึ่งกูเกลียดเธอมันสีดำดีจังเลยอะ แต่ว่ากรีดตาไม่เท่ากันนะ โอเคค่ะทุกคนมันก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้ คือตอนแรกเนี่ยมันดู เป็นสายฝอพอแต่งไปต่อมา อ้าว น่ารักคุกกี้คุกกี้คืออะไร คิคุอโนเนะดูน่ารักมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรองพื้นจาก Supershade นะคะ เป็นรองพื้นซองม่วงที่เขาออกมาใหม่ ซึ่งปกติเนี่ย full size ของเขาก็จะเป็นหลอดเป็นเขาเรียกว่าขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเคยคิดว่าจะซื้อแต่ว่าก็ไม่ซื้อ เพราะว่าแบบ มันขวดใหญ่อะใครจะใช้หมด คือบางเป็นคนที่รีวิวของเยอะเนาะ มันก็เลยเลือกเป็นแบบซองๆ มันจะใช้งานง่ายกว่าแบบ ถ้าเบื่อหรือว่าไม่ชอบมันก็โอเค มันก็เปลี่ยนได้แต่ถ้าเป็นขวดอย่างเงี้ยมันก็ขายออกยากถึงแม้ว่าจะแบบมีแท็กเครื่องสำอางมือสองอะไรเงี้ยมันก็ขายออกยากใช่ปะอ่ะ เราจะมาพูดถึงตัวรองพื้น Supershade นะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไง ต้องบอกว่าส่วนตัวปาล์มถือว่าชื่นชอบเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าใช้น้องเขาไปนะคะ แล้วก็เดินทางคือตั้งแต่6โมงครึ่งใช่ไหม ทาบนหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นรถมินิบัสตอน8โมง25ถึงออฟฟิศประมาณบ่ายโมงยัน4ทุ่มก็คือทำงานเนาะบ่ายโมงถึง4ทุ่มก็คือเป็นระยะยาวนานมากๆเลย ซึ่งแบบมันอยู่ติดทนมากแล้วถึงแม้ว่าจะใส่แว่นนะคะ มันก็ไม่เป็นรอยขาวแว่นเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ รูปนี้นะคะเป็นรูปที่เดินแบบยาวนานมากคือ7โมงเช้าจนถึง4ทุ่มจริงๆมันเป็น5ทุ่มด้วยเพราะว่าถึงบ้านก็จะล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่ติดทนมากแต่ว่าต้องใช้ควบคู่กับแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ แล้วก็แป้งที่มันไม่มันมีการเกาะผิวที่ดี แป้งที่เบอร์รูขุมขนนะคะ เช่นแป้งโนโวหรือว่าแป้งของอีกริบก็สามารถใช้ได้นะคะ เน้นเป็นแป้ง translucent หรือว่าเป็นแป้งฝุ่นก็ได้ค่ะ อย่าใช้แป้งอย่างปาล์มอะปาล์มดันไปใช้แป้งที่มันมีความ shimmer มีความ glitter หน่อยค่ะ มันดันจับตัวเป็นก้อนนะคะฉะนั้นเท่าที่ลองก็คือแป้งโนโวค่ะที่เป็น my favorite ของปาล์มทุกคนสามารถใช้ได้ควบคู่กับเจ้าตัว รองพื้น Supershade ตัวนี้นะคะ จะอยู่ติดทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่ะใครที่เป็นคนผิวเข้ม ช่วงแรกที่ลงจะดูผิวขาวหน้าลอยนะคะ แต่ใช้ไปสักพักนะคะ น้องก็จะ oxidize หน้าก็จะเข้ม คือหน้ามันเข้มจนแบบพี่ที่ทำงานปามทักนะคะ แต่ว่าปามก็ถามว่ามันยังโอเคอยู่ป่ะเพราะปามส่องกระจกปามรู้อยู่แล้ว เราเป็นคนที่ชอบรองพื้นที่มันหน้า bright ใช่ไหมคะเราส่องกระจกเรารู้อยู่แล้วแหละว่าหน้าของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เวลาที่มัน มีการเหมือนแบบว่า drop ลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะสีคนละแบบช่วงนี้เลยอะกับหน้าเรานะคะคือผิวตัวมันขาวใช่ไหมล่ะช่วงนี้มันก็จะเหลืองมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหลืองเข้มไม่ได้เหลืองส้มจนน่าเกลียดก็ถือว่าสามารถใช้ได้นะคะกับพี่อีกคนนึงที่แบบลงผิวอะที่ทำงานก็คือให้เขาลองใช้คือตอนแรกเขาก็แบบเฮ้ยดูหน้าขาวแต่มันก็ยังเข้ากับเขาสักพักมันก็กลืนกับเข้าสู่หน้าของเขาฉะนั้นตัวนี้นะคะ oxidize แล้วก็ oxidize ไวค่ะไม่ได้ oxidize แบบใช้เวลานานประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยประมาณเนี้ยอย่างปาล์มแต่งหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมีความ oxidize แล้วนะคะจากตอนแรกที่มันจะขาวอะเนาะแล้วก็เข้มกว่านี้อีกก็จะมีความเข้มขึ้นไปกว่านี้อีกแต่ก็ไม่ได้เข้มจนหน้าหมองนะคะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ผิวสองสีสามารถใช้ได้ส่วนที่คนที่ขาวกว่าปาล์มอาจจะต้องลงคอเยอะๆหน่อยเพราะว่าน้องเขามีการ drop ลงไปทำให้หน้าแบบมีความแบบเข้มไปเนาะสีดีสำหรับตัวปาล์มนะ แล้วก็ถึงแม้จะ oxidize หน่อยๆ แต่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ติดทนยาวนานมากๆ มากกว่า 10 ชั่วโมงนะคะ คนหน้าแห้งใช้ได้โดยไม่ต้องลงแป้งหรือลงแป้งก็ได้ใช้เป็นแป้งฝุ่นหรือแป้ง translucent หรือแป้งที่เบลอรูขุมขน ส่วนคนหน้ามันคิดว่าจะชื่นชอบนะคะ แล้วเท่าที่ปาล์มลองนะคะ ตัวนี้ติดแมสน้อยกว่าตัวก่อนนะคะปาล์มรู้สึกว่าตัวนี้ติดแมสน้อยกว่าตัวก่อน ติดเฉพาะช่วงจมูกที่เราจะถูแมสกับช่วงคางที่เราจะโดนนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าอย่างเงี้ยไม่ติดนะคะ ถือว่ามีความติดทนดีมาก แล้วตัวนี้กันน้ำด้วยแกคือแบบเฮ้ยดีว่ะสำหรับตัวปาล์มคือต้องบอกก่อนนะว่าปาล์มเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง อีฟไว้สำหรับคนที่เป็นคนผิวมันแล้วเข้ามาฟังแล้วแบบพอไปซื้อมาใช้แล้วทำไมไม่ได้เหมือนเธอเลย ก็ฉันเป็นคนผิวแห้ง ย้ำอีกทีเป็นคนผิวแห้งฉันปาล์มไม่จำเป็นต้องลงแป้ง หรือลงแป้งนิดเดียวก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ แล้วตัวปาล์มก็ติดทนมากๆด้วยความที่เราเป็นคนหน้าแห้งนะคะ รองพื้นตัวนี้นะคะ Supershade ซองม่วงเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราใช้เองนะคะอยากจะบอกว่าดีจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าเนื้อบางเบากว่ารุ่นก่อนนะคะ รุ่นก่อนสีมันจะเป็นซองสีเงินๆใช่ไหมแต่ว่าซองสีม่วงมีความบางเบามากกว่า ติดทนมากกว่า แล้วก็อยู่ดีมีสุขในหน้าปาล์มอะคือเหมือนแบบมันไม่เยิ้มไม่ย้อยไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบอะไรเลย ถือว่าปลื้มจิตปลื้มใจรัก love รักเลยนะคะ อยากให้เขาทำสีเหมือนแบบ 1N อะไรเงี้ยให้มัน bright กว่านี้เพราะว่าปาล์มรู้สึกว่าพอ oxidize แล้วมันเข้มไปสำหรับตัวปาล์มสำหรับคนที่ผิวขาวอะเนาะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะปาล์มชอบ makeup look นี้มากเลยมีความน่ารัก ซึ่งช่วงติดขนตาก็จะไม่ได้ให้ทำให้ดูส่วนลิปอะค่ะปาล์มใช้เป็นของ Pink Flash สีชมพูกับลิป ตัวที่เรารีวิวไปก็คือของ Keep in Touch สีแดงลงด้านในปากมันก็จะได้ความแบบจูบจีบีน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนเราอาจจะใส่เสื้อซ้ำๆกันหน่อยนะคะเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าอะไรเลยนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรแล้วก็รู้สึกว่าเรามารีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าเครื่องสำอางเนาะเสื้อผ้าคงไม่จำเป็น เพราะว่าเราใช้หน้าในการแบบรีวิวโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะตามปั๊มในโซเชียลมีเดียได้อื่นค่ะรีวิวจ้าแบมเรียก Twitter หรือ IG แบมเรียกแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แบมด้วยไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากมากๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย